มาดูกันต่อนะคะ ก็นางเอกอีกท่านหนึ่งของวิกหมอชิตน้องมิ้นท์พรทิวานะคะ ดีใจแฟนคลับตอบรับพร้อมลุยงานเพลงต่อนะคะ บอกเลยนะคะว่าอีกบทบาทหนึ่งของน้องมิ้นท์นะคะ หรือว่าหลายคนรู้จักมิ้นท์จีเอร่านะคะ ก็เดิมก็คือวง G20 คุณผู้ชม เขาเป็นนักร้องด้วย นอกจากจะเป็นนางเอกก็เป็นนักร้องด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะเขาก็บอกว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายทั้งคู่ แล้วก็การ comeback กลับมาจับไมค์ครั้งนี้ feedback ดีมากแฟนคลับเก่าๆก็กลับมาติดตามเยอะเลยละค่ะ ความรู้สึกของน้องมิ้นท์พรทิวาหรือว่ามิ้นท์จีเอร่าจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
มิ้นจีเอร่าค่ะ ชื่อวงใหม่เลยค่ะ เพราะว่าชื่อเก่าก็อาจจะแบบติดนิดนึง ใช่ค่ะ ก็เลยแบบฟอร์มวงใหม่เปลี่ยนแบรนด์วงไปเลยเป็นจีเอร่าค่ะโหจริง ๆ ดีใจ คือจะไม่เกิดแบบจีเอร่าขึ้นเลยถ้าแบบแฟนๆไม่เรียกร้อง จริง ๆทำเพราะแฟนๆด้วยแล้วก็เราด้วยที่อยากจะแบบ นำเสนอแบบเพลงให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะจริงๆแล้วมันมีกระแสมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนปลายปีที่แบบ
ช่วงเคป๊อปบูมบูมป้าแล้วแบบคนก็คิดถึงเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วมันเหมือนแบบมีไวรัลเกิดขึ้นใน TikTok เนี่ยอย่างเงี้ย คือแบบน้องๆอ่ะเขาก็แบบชวนไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย บอกแม่ๆมาเต้นสิแบบพี่ๆที่เนี่ยน้องๆอะไรอย่างเงี้ย คือเต้นเพลงแม่ๆกันแบบ เป๊ะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปสถานที่นั้นก็แบบโอ้โหคนเต้นเพลงเราแบบร้องดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยมีไฟขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบพวกเราก็แบบยังรักเสียงเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ มาคุยกันว่ากลับมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็แบบเห็นด้วยทุกคนก็ยังแบบรักเสียงเพลงอยู่อะไรเงี้ยก็มาเลยมาฟอร์มวงกันใหม่คิดชื่อวงกันใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้คือแบบทำเองกันหมดทุกอย่างทั้ง production แบบเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำเองกันหมดเลยค่ะไม่ได้มีค่ายสนับสนุนก็แบบ ทุกคนทำแบ่งกันหน้าที่กันเลยอะค่ะใช่ใช่จริงๆอ๋อก็ถ้าเป็นแบบสุกัสพัชชีนิสาเขาก็จะแบบดิวพวกแบบเรื่อง MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ die-cut ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำทุกอย่างซูก็จะแบบดิวถ้าตอนเนี้ยก็อาจจะแบบดิวเรื่องแบบไปโปรโมทที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น PR เป็น PR
ใช่ อย่างพี่ทิชาก็แบบดิวเรื่องอาหารเป็นสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแพรเขาพี่สาวเขาอ่ะเป็นแบบเปิดร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำสไตลิสต์ให้กับเพลงนี้ ใช่ค่ะ ส่วนหนูก็ เป็น คอยลงสื่อโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยหนูเป็นคนลงใช่ค่ะ
เป็น marketing หนึ่ง
ใช่ ทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันหมดอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำกันเอง สนุกมากแล้วหนูก็เชื่อว่าคือทุกคนในวงอ่ะชอบสิ่งนี้แล้วก็อยากจะทำเพราะไม่งั้นมันคงแบบกลับมารวมตัวกันไม่ได้ เพราะว่าทุกคนก็ต่างมีแบบ หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องสละเวลามากๆ ซึ่งเราใช้เวลากันกว่าจะสำเร็จอ่ะ ปีหนึ่งค่ะ ใช่ เพราะว่าเราแบบเตรียมกันมานานมากแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้ เราก็เตรียมเพลงแล้ว แต่ว่าเรายังแบบทำ YouTube เป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้กันอยู่ค่ะ
กันอะไร
ใช่ เป็นแบบขายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็พอเราค่อยๆทำมาเรื่อยๆ ซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่จะนัดกันมาแต่ละวันอะมันใช้เวลาแบบยากอะที่แบบทุกคนจะมาอ่ะวันนี้นะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย เวลามันก็เลยต้องใช้เวลานานนิดนึงค่ะ พอปล่อยออกมาแล้วแบบแฟนๆตอบรับดีมากกระแสดีมาก คือแบบ คือยอดวิวอะออร์แกนิกใช่ไหมคะแต่คอมเมนต์แตกไปแล้วอะเขาบอกกันว่าแบบคอมเมนต์ขนาดเนี้ยวิวมันต้องไปไกลแล้วแต่ว่าพี่ๆแบบวิวออร์แกนิกมากอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์แตกแบบตอนนี้ท่านหนูดูล่าสุดอะ700 กว่าแล้วอะคอมเมนต์อะ ใช่แล้วแบบเราดีใจอะเนาะเราทำออกมาแล้วแบบทุกคนแบบให้การตอบรับดีมากเพราะเราก็ยอมรับเนอะว่าเราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะผ่านมาหลายปีแล้วอะเนอะแล้วในยุคเนี้ย T-Pop ก็คือแบบโหน้องๆใช่น้องๆแบบเก่งกันมากสู้กันมากแบบอ่ะไหนจะด้วยวัยอะไรอย่างเงี้ยเนอะความเต้นเก่งความสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราปล่อยออกมาเราแบบต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบ
มันฉุดไม่อยู่นะ
เชียร์พวกเราอะให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเราดีใจมากๆค่ะ
แน่นะคะบอกเลยแต่ละคนเนี่ยคุณหน้าคุณตา member ทุกคนเอาเป็นว่าก็ใจช่วยด้วยละกันทั้งบทบาทของการเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องนะคะ